นิทานไทย
เจ้าแห่งเวทมนต์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อเวทมนต์เป็นศาสตร์ที่มีไม่กี่คนเท่านั้นที่ใช้ได้ และน้อยคนนักที่จะฝึกฝนจนเก่งที่สุดได้ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อโอลิเวอร์ เขารักจะฝันกลางวันแบบลืมตา และรวมไปถึงตอนกลางคืนด้วย พ่อของโอลิเวอร์นั้นเป็นชาวนาที่เสียทรัพย์สินไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านั้น จากภาวะภัยแล้งรุนแรง ตอนนั้นเขาต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนกับลูกชายคนโตของเขาสองคน หวังว่าวันหนึ่งเขาจะซื้อที่ดินของเขากลับมาได้ ที่ดินที่เขาเอาไปจำนอง เพื่อที่จะได้ไว้เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงครอบครัวเมื่อถึงยามลำบาก ถึงแม้ว่าโอลิเวอร์จะเป็นคนขี้เกียจ แต่เขาน่ะทะเยอทะยาน เขายอมทิ้งการศึกษา เพราะเขารู้ว่าพ่อเขาไม่มีทางจ่ายค่าเรียนให้เขาได้ มันเป็นสาเหตุที่เขาต้องเสียสละ พ่อของเขาเข้าใจ แต่พี่ชายของเขาไม่เข้าใจ
นายไม่ละอายเลยเหรอที่มานั่งกินอาหารกับเรา นายไม่ได้ช่วยหาอาหารด้วยซ้ำแต่กินยังกับว่าหามาช่วยอย่างนั้นล่ะ
พอแล้วนั่นน้องชายแกนะแล้วก็ลูกชายพ่อด้วย
แง่ละพ่อไม่มีทางต่อว่าเขาหรอก
โอลิเวอร์
แต่นี่คือเรื่องสำคัญ โอลิเวอร์มีความฝัน ความฝันที่พี่ชายของเขาไม่เห็น เขาอยากจะเป็นจอมเวท จอมเวทที่เก่งที่สุด ปีที่ผ่านๆมาเขาฝึกและเรียนรู้คนเดียวทุกคืน
<laughs> นี่เจ้าหนูอยากเห็นมายากลไหมล่ะ
ว้า
ว้าว
ว แต่บอลของเราล่ะ
แต่บอลของเราล่ะ
นี่ไง
วันนั้นเมื่อโอลิเวอร์กลับถึงบ้าน พี่ชายของเขาก็ตอบว่าเขาเหมือนเดิม
โอ้กลับมาแล้วนั่นไง กลับห้องไปเลยเพคะท่านราชาอีกไม่นานมื้อค่ำของท่านจะพร้อมแล้ว
พ่อครับพรุ่งนี้ไปล่าสัตว์กับผมได้ไหมครับผมมีอะไรอยากจะให้ดู ได้สิได้ลูก
วันถัดไปโอลิเวอร์กับพ่อของเขาเดินทางออกไปในป่า เมื่อพวกเขาไปถึง โอลิเวอร์ก็มองสีหน้าห่วงๆของพ่อของเขา
พ่อผมมีอะไรอยากจะบอกพ่อผมเป็นจอมเวทแล้วนะผมใช้เวทวิเศษได้ด้วยการดีดนิ้ว อ๋อ ดูผมนะครับ
จอห์นเซอร์ไพรส์เมื่อโอลิเวอร์ดีดนิ้ว และเพียง เขากลายเป็นหมาล่าเนื้อทันที
อ๋อ
หลังจากนั้นเขาเอาปากคาบถุงเล็กๆแล้ววิ่งเข้าไปในป่าในขณะที่พ่อของเขาได้แต่ยืนทึ่งงงอยู่ หลังจากนั้นไม่นานโอลิเวอร์ก็กลับมาพร้อมกับของที่ล่าได้
นี่ไงครับพ่อ
พ่อของเขาดีใจมากที่ได้เห็นว่าโอลิเวอร์ลูกชายมีพรสวรรค์มากแค่ไหนพวกเขามีความสุขกับสิ่งที่ล่ามาได้ก็เลยกลับบ้านไป
แหมแหม นั่นอะไรของนายนะ
นี่คือคลอเดียส พ่อค้าหน้าเลือดของเมือง เขาชั่วเขาคือคนที่เป็นคนรับจำนองที่ดินของคนจน แผนของเขานั้นง่ายมากแผนคือการเอาเงินจากคนจนโดยการช่วยคนจนตอนพวกเขาลำบากและหลังจากนั้นเขาตั้งดอกเบี้ยราคาสูงเพื่อให้คนจนทุกคนยังเป็นหนี้อยู่
กระต่ายนะคุณคลอเดียส6ตัวเลย
ทำไมล่ะหมาตัวนี้ล่ากระต่ายได้หลายตัวเลยเหรอ
ใช่มันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน
คลอเดียสแสนโลภนั้นประทับใจมากเขาจึงรีบเสนอราคาซื้อหมาตัวนั้น จอห์นครุ่นคิดแล้วหันไปมองโอลิเวอร์ พ่อของโอลิเวอร์ยิ้มอ่อน แล้วเรียกเงินค่าหมาอย่างแพงหูฉี่ และน่าแปลกใจ ที่คลอเดียสยอมซื้อมัน
โง่จริงๆ เงินแค่นั้นน่ะเทียบกับหมาตัวนี้ไม่ได้หรอก <laughs>
วันถัดมาคลอเดียสที่มีความสุขก็เข้าป่าไปพร้อมกับหมาเพื่อให้ล่าสัตว์หลังจากนั้นหมาตัวนั้นก็วิ่งหนีแล้วหายเข้าไปในป่าทันที
มันอาจจะเจออะไรเข้าแล้ว เจ้าหมาแสนรู้เจ้าอยู่ไหน
ขณะนั้นโอลิเวอร์ก็รีบวิ่งกลับไปในร่างมนุษย์ของเขาแล้วกลับบ้านไป
เก่งมากลูก แกทำให้พวกเราภูมิใจ
แต่โอลิเวอร์ยังไม่จบ
คลอเดียสน่ะเป็นคนชั่ว เราต้องหาทางช่วยคนอื่นทวงที่ดินของเขากลับมา ลูกคิดว่าทำยังไงดี
วันถัดมาโอลิเวอร์กลายเป็นไก่ทอง หลังจากนั้นพ่อของเขาก็พาเขาไปที่บ้านของคลอเดียสพ่อค้าชั่วโกรธมากที่ได้เห็นเขา แต่หลังจากที่คลอเดียสเห็นไก่ทองเขาตาเป็นประกายขึ้นมาทันที หลังจากนั้นเขาก็ยอมจะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้อไก่นั่นเมื่อจอห์นกลับออกไปไก่ก็กลายเป็นโอลิเวอร์แล้วหลังจากนั้นโอลิเวอร์ก็เปลี่ยนคลอเดียสให้เป็นหมา
ไปเลย นี่คือโชคชะตาของแก
แล้วยังไงต่อ หลังจากนั้นโอลิเวอร์ก็คืนที่ดินของคนจนทุกคนที่ถูกคอเดสยึดเอาไว้ คืนให้กับเจ้าของ ทั้งเมืองชื่นชมเขา เขากลายเป็นฮีโร่ทันที และข่าวว่าโอลิเวอร์เป็นจอมขมังเวทนั้นแพร่ไปไกล ทุกคนชื่นชมเขา ทุกคนทึ่งในความสามารถในการใช้เวทมนต์ของเขา ลูกชายที่ขี้เกียจของชาวนาที่ไม่มีใครแคร์มาก่อน กลายเป็นผู้พิทักษ์นำแสงสว่างของพวกเขาทันที
โอลิเวอร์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 
โอลิเวอร์ โอลิเวอร์โอลิเวอร์ โอลิเวอร์ โอลิเวอร์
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 ว้าว ว้าว วันหนึ่ง โอลิเวอร์ได้เดินทางออกจากเมืองของเขาเพื่อท่องโลก การท่องเที่ยวของเขานั้นทำให้เขาลงเอยที่อาณาจักรแสนสวยแห่งหนึ่ง ที่ปกครองด้วยเจ้าแห่งเวทมนต์และโชคชะตานำพา ลูกสาวของเจ้าแห่งเวทมนต์ได้ไปต้องตาโอลิเวอร์เข้า และมันเป็นรักครั้งแรกของโอลิเวอร์ทันที
ใครกันเนี่ย
เจ้าหญิงมาจิเนียเจ้าหญิงของราชาของเจ้าแห่งเวทมนต์
เธอช่างสวยงามนะ
อย่าคิดไปไกล มันเป็นกฎเข้มมากว่าชายใดก็ตามห้ามคุยกับนางอย่าว่าแต่เข้าใกล้เลยเจ้าแห่งเวทมนต์จะลงโทษคนที่ทำแบบนั้นทันทีเจ้าระวังตัวเอาไว้ด้วยล่ะ
ระวังงั้นเหรอ โอลิเวอร์ไม่สนหรอก เพราะว่าเขาไม่เคยรักใครเท่านั้นมาก่อนเลย เขาคิดแผนขึ้นมาหลังจากนั้น เขาเรียกพ่อของเขามาที่อาณาจักร แล้วเล่าทุกอย่างให้พ่อของเขาฟัง หลังจากนั้นเขากลายร่างเป็นม้า และไม่ใช่แค่ม้าทั่วไป แต่เป็นม้าเพกาซัสมีปีก หลังจากนั้นพ่อของเขาเข้าไปที่วังของเจ้าแห่งเวทมนต์ ที่ตื่นตามาก ที่ได้เห็นม้าที่ไม่เหมือนใครแบบนั้น แล้วตอนนั้นเขาจ่ายเงินจำนวนมากและซื้อมันต่อจากจอห์น เขากระซิบที่หูโอลิเวอร์และบอกลูกชายเขาว่าให้โชคดี
เจ้าสัตว์แสนงาม ไม่เหมือนใครจริงๆข้าดีใจมากที่ได้เจ้ามาเป็นพาหนะของข้ามาเถอะเรามาเรียกว่าอะไรนะบินว่อนกันดีกว่า ฮ่าฮ่าว้าว
ท่านพ่อ เจ้าสัตว์แสนวิเศษนี้อะไรกันนะ ราชาเวทมนต์เล่าทุกอย่างให้ลูกสาวฟัง และตอนนั้นนางก็รีบขอให้นางได้ลองขี่ดู
แล้วแต่ลูกเลยลูกรักเอาเลยลองขี่มันเลย
เมื่อเจ้าหญิงนั่งบนม้า มันก็สยายปีก แล้วทะยานขึ้นฟ้าทันที ว้าว พวกเขาบินไปด้วยกันผ่านแม่น้ำภูเขา เจ้าหญิงมีความสุขจนไม่รู้ตัวว่ามาไกลจากบ้านมาก ว้าว ที่นี่ที่ไหนกันนะ <laughs> ขอบคุณนะ ข้าชอบมันมากเลย ข้าไม่เคยเจออะไรที่สวยงามแบบนี้มาก่อนเลย นางดีใจมาก เจ้าหญิงมาจิเนียก็รีบวิ่งไล่ผีเสื้อ ใส่รองเท้าเต้นรำ และล้างหน้าด้วยน้ำใสเย็นที่หนองน้ำ และเมื่อถึงเวลากลับไป พระอาทิตย์ก็เริ่มตกทันที ว้าว ด้วยความตื่นเต้น มาจิเนียขอท่านพ่อออกไปเที่ยวบนหลังม้าอีกครั้ง และบินข้ามแม่น้ำภูเขาอีกเช่นเคย ข้าเจ๋งมากรู้ไหม ครั้งนี้เจ้าม้าพานางไปที่อื่น ที่สวยกว่าที่พานางไปเมื่อวันก่อน ว้าว และหลังจากนั้น การเดินทางแสนสวยก็เริ่มขึ้น ทุกวันเจ้าหญิงจะขี่ม้า ออกไปเดินดูดินแดนที่นางไม่เคยคิดว่ามีมาก่อน เย้ นี่อะไรกันนะ อ้า จะดูแลข้าอย่างดีเลย และนั่นเป็นครั้งแรกหลังจากหลายวันที่โอลิเวอร์พูด
เพราะว่าข้ารักเจ้าไงล่ะ
อะไรนะ จะพูดได้เหรอเนี่ย อะไรกันเนี่ย โอลิเวอร์เล่าทุกอย่างให้เจ้าหญิงฟัง และเห็นได้เลยว่าตานางเป็นประกายขึ้นมาทันที เจ้ากลายเป็นม้าเพราะว่าข้างั้นเหรอ เพราะว่าพ่อข้าไม่ยอมให้ชายใดเข้าใกล้ข้าเหรอ เจ้าทำเพื่อจะได้ใช้เวลากับข้างั้นเหรอ อ๋อโอลิเวอร์ โอลิเวอร์สุดหล่อของข้า เจ้าเอาชนะใจข้า ใจข้าจะเป็นของเจ้าตลอดกาล หลายวันผ่านไป ราชาเวทมนต์เริ่มสังเกตเห็นสายสัมพันธ์แปลกๆของลูกสาวของเขากับเจ้าม้า เขาเริ่มเป็นห่วง
ท่านราชา ความรักระหว่างคนกับสัตว์มันเป็นสิ่งที่โดนมองหยามใส่นะเพคะ มันไม่ดีเลย ทุกคนจะหัวเราะเยาะท่าน ข้าจะทำยังไงดี ฆ่ามันซะ
และคืนนั้น ราชาก็แอบไปที่คอกม้า พร้อมกับดาบในมือ เขาตัดสินใจที่จะฟังที่ปรึกษาของเขา แต่เมื่อเขาไปถึงที่คอกม้า เจ้าม้ามันไม่อยู่แล้ว และตรงนั้นก็มีจดหมายฉบับหนึ่ง ท่านพ่อ ข้าเคารพความต้องการของท่านมาเสมอ ทำสิ่งที่ท่านสั่งท่านขอ และข้าจะเคารพท่านตลอดไป ข้ามีความรักแล้วนะท่านพ่อ ข้าไม่เคยมีความรักแบบนี้มาก่อน ม้าที่ท่านคิดว่าเป็นม้าน่ะ ที่จริงเป็นจอมเวท จอมเวทดังโอลิเวอร์ เขาแปลงร่างเป็นม้าตลอดเพื่อเอาชนะใจข้า และท่านพ่อ เขาชนะใจข้า ท่านพ่อข้าอยากจะบอกท่าน แต่ข้าไม่รู้ท่านจะมีปฏิกิริยายังไง ข้าเลยไม่มีทางเลือก นอกจากที่จะเดินหนีออกไปจากดินแดนไกลกับชีวิตของข้า ดูแลตัวเองนะท่านพ่อ ให้อภัยข้าด้วย
โอ้พระเจ้า นั่นโอลิเวอร์จอมขมังเวทเหรอ จอมเวทชื่อดังนั่นเหรอ ไม่แปลกใจเลยว่าเขาแปลงร่างเป็นม้าได้ยังไง ข้ายังทำแบบนั้นไม่ได้เลย พระเจ้า ถ้าเจ้าบอกความจริงกับข้านะลูกพ่อ แต่ข้าผิดไปแล้ว ข้าหวงเจ้าเกินไป ข้าจะทำยังไงดี ข้าอยากให้เจ้าได้แต่งงานในงานสมรสที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าไม่มีใครจะเหมาะกับเจ้าไปมากกว่าจอมขมังเวทอีกแล้ว
ด้วยความหนักใจ เจ้าแห่งเวทมนต์เขียนจดหมายไปหาพ่อของโอลิเวอร์ เมื่อจอห์นได้รับจดหมาย เขาก็ซึ้งมากที่ท่านราชาเทใจระบายทางจดหมาย เขารู้ว่าลูกชายเขาอยู่ที่ไหน เขาเลยติดต่อโอลิเวอร์ไป และเมื่อโอลิเวอร์ปรากฏตัวมากับมาจิเนีย จอห์นก็เล่าทุกอย่างให้เขาฟัง แล้วยังไงต่อล่ะ แน่นอนว่างานแต่งงานใหญ่ไงเล่า เจ้าแห่งเวทมนต์จัดงานสมรสใหญ่หรูหรา และทุกคนจากดินแดนไกลก็มาร่วมงาน ทุกคนให้พรคู่รัก และชื่นชมโอลิเวอร์ที่ไม่ทิ้งความมุ่งมั่น และแสดงให้เห็นว่าอะไรก็ตามมันเป็นไปได้เสมอ เราไม่ควรจะประมาทความสามารถคนอื่น เพราะแค่ว่าเขาไม่เหมือนเรา